ถ้าเกิดพูดถึงว่าเราไปวัดเนี่ยเราได้อะไร หลายคนอาจจะตอบว่าได้ทำบุญได้ความสบายใจหรือบางคนถ้าเป็นคอหวยนะ อาจจะบอกว่าได้เลขเด็ด แต่ว่ารายนี้ของคุณผู้ชม เป็นครอบครัวที่ไปที่วัดได้ลูกแมวกลับบ้านถึง4ตัวค่ะ ไปชมภาพกันค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมขับรถมารับถึงที่วัดเลยทีเดียว หลวงพี่ท่านก็ใจดีนะคะ อุ้มน้องแมว4ตัวมาส่งเลย อัปเกรดสถานะนะคะ จากแมววัดเนี่ยกลายเป็นแมวบ้าน ชื่อน้องๆเขาก็น่ารักมากนะคะคุณผู้ชมก็มีทั้งข้าวเจ้า ข้าวฟ่าง ชาโค และก็น้องยาย่าค่ะ นี่คุณผู้ชมอุ้มขึ้นรถกันไปเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยตอนนี้ยังดูไม่วุ่นวาย น้องๆยังอยู่นิ่งกันดี แต่พออยู่ในรถเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม อยากให้ดูภาพบนรถค่ะ แต่ละตัวเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเริ่มออกลาย ปีนไปปีนมานะคุณผู้ชม อันนี้ที่เห็นเนี่ยคือเจ้าอาวาสนะหลวงพี่เนี่ยเขาเนี่ยภาพนี้ค่ะ
โอ้นี่ไง โหปีนอย่างนี้เลย
คือปีนแบบนี้ค่ะ เหมือนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ ปีนไปปีนมาพาดตัว บนแขนของเจ้าของใหม่ด้วยนะคะ บางตัวเนี่ยก็ไปดูหน้าต่าง เพราะว่าอาจจะแปลกไม่เคยนั่งรถแบบนี้ไง
ชมวิวหน่อย
ชมวิวหน่อยละกันพอมาอยู่บ้านค่ะคุณผู้ชมก็เล่นกันอย่างสนุกสนาน4ตัวนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าทั้ง4ตัวเนี่ยนิสัยต่างกันทำเอาเจ้าของใหม่หลงหัวปักหัวปั๊มอัพคลิปอัพภาพลูกๆทั้ง4กันยกใหญ่เลยค่ะ โดยเฉพาะเจ้าชาโคคุณผู้ชมคือตัวนี้เลยแมวสีเทาที่เจ้าของเขาบอกว่าอ้อนมากๆยอมให้จับเท้ายอมให้จับตัวง่ายๆแล้วก็มักจะมาคลอเคลียอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าทำเอาทาสแมวหลายคนเนี่ยใจละลาย
ครับ
จะละลายถึงความน่ารักของน้องแมวทั้ง4ตัวนะคะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดูนะ แล้วถ้าเกิดใครที่รับชมผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย เป็นคลิปที่หลายคนเขาก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะหลวงพี่เนี่ยเขาคุยกับใคร คือท่าทางเนี่ยเหมือนยืนพูดคุยกับใครบางคนอยู่นะคะ คือสังเกตว่าท่านยืนอยู่ แล้วเนี่ยเหมือนกำลังมองไปตรงหน้าเนี่ยแล้วก็คุยอะไรอยู่สักอย่างนั่นแหละ
อืม
ชาวเน็ตเขาเห็นค่ะเขาก็เลยเอ๊ะคุยกับใครแบบนี้นะคะ
อืม
คือตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะว่าท่านทำอะไรอยู่นะคะ
อืม
ค่ะ ก็นำคลิปวิดีโอทั้งสองคลิปนี้มาฝากกันนะคะ
อืมหลายคนอาจท่านคุยกับใครที่เราอาจจะไม่เห็นหรือเปล่าใช่ไหมประมาณนั้นใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ ค่ะ